สวัสดีครับ วันนี้พบกับหนังสือ Giant Steps นะครับ ก้าวไปสู่ความสำเร็จกับ Tony Robbins ซึ่งก็จะแบ่งเป็นหลาย อี พี นะครับ อี พี นี้จะเป็นของวันที่ หกสิบเอ็ด ถึง เจ็ดสิบ ที่พี่ๆสามารถนำไปฝึกกันได้เลยนะครับ หกสิบเอ็ด จงฝึกจินตนาการถึงภาพที่คุณสำเร็จตามที่คุณต้องการ เห็นภาพชัยชนะของคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนมีความปรารถนาแรงกล้า จนคุณทำทุกอย่างทางกายภาพที่เท่าเทียมกับความคิดของคุณ เพื่อให้คุณไปสู่การประสบความสำเร็จ คุณจำเป็นต้องพังทลายกำแพงอะไรบ้าง ที่มันขวางกั้นคุณอยู่ เพื่อที่คุณจะผ่านมันไปได้ สิ่งที่คุณเข้าใจในวันนี้ว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนใหม่ คุณเชื่อว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นไปได้อย่างแน่นอน ขอแค่คุณเนี่ยได้ลงมือทำไปอย่างจริงจัง มันจะไม่เพียงแค่เปลี่ยนชีวิตของคุณ แต่จะเปลี่ยนชีวิตของผู้คนที่อยู่รอบตัวคุณอีกด้วย ข้อ หกสิบสอง จงให้ความหมายของทุกเรื่องเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าชีวิตของเราเนี่ยได้ผลลัพธ์อะไรมา ขึ้นอยู่กับว่าความหมายที่เรามอบให้กับเหตุการณ์นั้นๆ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณ สามารถแปลความหมายเป็นเรื่องดีได้ไหม และมันจะทำให้คุณเข้มแข็งขึ้น ฉลาดขึ้นไหม ถ้าเกิดว่าคุณคิดในด้านบวก แทนที่คุณจะคิดว่าคุณจะกล่าวโทษทุกอย่าง ที่ทำให้คุณมีปัญหา มีอุปสรรคต่างๆ มีอารมณ์ที่ไม่ดี เปลี่ยนจากคำกล่าวโทษ เป็นการให้ความหมายที่ดี ให้ข้อสรุปที่ดี ในทุกเหตุการณ์ที่เข้ามาในชีวิตของคุณ ข้อ หกสิบสาม ทำไมผู้คนทำในสิ่งที่พวกเขาทำ ทั้งหมดแล้วล้วนเป็นเรื่องของความเชื่อทั้งสิ้น ความเชื่อทำให้เราทำทุกอย่างที่เราเชื่อ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเชื่อว่าเรื่องนี้มันยาก มันเป็นไปไม่ได้ คุณก็จะไม่ทำสิ่งนั้นหรอกครับ แต่ถ้าเปลี่ยนใหม่คุณเชื่อว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปได้ เราสามารถศึกษามันได้ เราสามารถทำสิ่งนี้ได้ เราก็จะทำสิ่งนั้น ความเชื่อจะผลักดันให้เราเนี่ยมีความคิดและการลงมือทำตามสิ่งที่เราเชื่อ ข้อ หกสิบสี่ เมื่อเกิดเรื่องอะไรก็ตามกับคุณ สมองของคุณจะตั้งคำถามสองข้อก็คือ เรื่องนี้หมายความถึงความเจ็บปวด หรือความพึงพอใจ แล้วตอนนี้ฉันต้องทำอะไรเพื่อหลีกเลี่ยงความเจ็บปวด และได้รับความพึงพอใจ คำตอบต่างๆจะนำไปสู่ความเชื่อ ว่าสิ่งใดเนี่ยนำไปสู่ความเจ็บปวด และความพึงพอใจ การสรุปที่ผิดพลาดจะทำให้คุณกลายเป็นสิ่งนั้น เช่น ถ้าตอนนี้คุณทำบางอย่างไม่สำเร็จ ไม่ได้แปลว่าคุณเป็นคนล้มเหลว แต่บางครั้งคนส่วนใหญ่มักจะบอกว่าฉันเป็นคนล้มเหลว ลองกลับไปทบทวนดูว่าข้อสรุปอะไรที่คุณเนี่ยมีต่อตัวเอง เพราะฉะนั้นคุณมีเหตุผลจริงๆหรือเปล่าที่มันเป็นสิ่งนั้นจริงๆ เช่น เมื่อคุณบอกว่าคุณเป็นคนล้มเหลว เหตุผลอะไรที่บอกว่าคุณเป็นคนล้มเหลว ลองเปลี่ยนข้อสรุปใหม่ที่ทำให้คุณเข้าใจไปในความพึงพอใจที่ถูกต้อง หกสิบห้า ไม่มีอะไรในชีวิตที่มีความหมายนอกจากความหมายที่เรามอบให้กับมัน ความมหัศจรรย์ของมนุษย์อย่างหนึ่งก็คือ ความสามารถของเราที่จะเติมความหมายในทางที่เจริญขึ้นหรือว่าทำลายล้างให้กับเหตุการณ์ต่างๆได้ การให้ความหมายที่ดีกับเรื่องที่คุณได้เจอ จะสร้างพลังในการควบคุมสถานการณ์มากกว่าการที่คุณให้ความหมายในเชิงลบ ข้อ หกสิบหก ความเชื่อมีอำนาจที่จะสร้างสรรค์และอำนาจที่จะทำลายล้างก็ได้ เนื่องจากอิทธิพลของมันมีผลต่อชีวิตของเรา เราต้องเข้าใจความท้าทายสามเรื่องนี้ ข้อหนึ่ง คนส่วนใหญ่ไม่ได้ตัดสินใจต่อสิ่งที่เรากำลังจะเชื่ออย่างมีสติ ข้อสอง ความเชื่อของเราอิงกับการตีความที่ผิดพลาดของอดีต ข้อสาม ทันทีที่เรารับเอาความเชื่อนั้นไว้เป็นของตัวเอง เราจะโน้มเอียงพิจารณาว่ามันเป็นความจริงแน่นอน และลืมว่ามันเป็นเพียงโลกทัศน์ของเรา ข้อ หกสิบเจ็ด ความเชื่อไม่ได้เป็นอะไรมากกว่า ความรู้สึกที่แน่ใจว่าบางสิ่งบางอย่างมีความหมายอะไร ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเชื่อว่าคุณเฉลียวฉลาด งั้นมันก็เป็นยิ่งกว่าเพียงแค่ไอเดียอย่างหนึ่ง คุณรู้สึกแน่ใจว่าคุณฉลาด ความรู้สึกแน่ใจนั้นมาจากไหน อย่างไรก็ตาม เราไม่ถูกจำกัดกับอดีตในลักษณะที่เป็นแหล่งความแน่ใจของเรา ข้อ หกสิบแปด เราสามารถเปลี่ยนแนวความคิดใดก็ได้ ให้กลายมาเป็นความเชื่ออย่างหนึ่ง เพียงแค่เราเนี่ยอ้างอิงหรือว่าหาประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องนั้น จะเรียกว่าหาบิ๊กไวเกี่ยวกับเรื่องนั้นก็ได้นะครับ ความเชื่อของคุณเนี่ยไม่มีถูก ไม่มีผิด ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อไหนก็ตามที่คุณสร้างขึ้น ความเชื่อนั้นจะถูกต้องสำหรับคุณเสมอ เพียงแค่ว่ามีหลักฐานอ้างอิง ข้อ หกสิบเก้า ความรู้สึกไม่แน่ใจสามารถทำให้คุณตาบอดต่อข้อมูลใหม่ๆที่คุณอาจจะได้พบเจอมัน และสิ่งนั้นอาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล ข้อ เจ็ดสิบ ความเชื่อผลักดันความประพฤติของเราทั้งหลาย ในขณะที่ความเชื่อบางอย่างมีผลกระทบเพียงแค่แง่มุมหนึ่งของเราก็คือเรากับใครบางคน แต่ถ้าเกิดว่าเราเหมารวมความเชื่อนั้น ทุกอย่างก็จะเป็นตามที่คุณคิด เช่น จอห์นกับฉันเนี่ยเป็นคนที่เข้ากันไม่ได้เลย เปลี่ยนใหม่ ฉันเข้ากับใครสักคนไม่ได้เลย เห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราเหมารวมว่าเราเข้ากับใครไม่ได้เลย ก็คือทุกคน ลองรีเช็คความเชื่อของคุณว่าเราได้สร้างผลกระทบความเชื่อของเรา ต่อเรากับใครบางคนหรือว่าต่อคนทุกคน จงเปลี่ยนความเชื่อให้เป็นเชิงบวก เพื่อทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมันดีมากขึ้น และ อี พี ต่อไปจะเป็นวันที่ เจ็ดสิบเอ็ด ลงไปนะครับ สามารถติดตามย้อนหลังได้ที่ เพลย์ลิสต์ หนังสือพัฒนาตัวเองนะครับ Motivation Podcast สวัสดีครับ